ไปดูเรื่องของสุขภาพกันต่อเลย เรื่องของการเปิดศูนย์แพทย์แผนไทยที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ เปิดศูนย์แพทย์แผนไทย Wellness Center โรงพยาบาลห้วยเกื้อง และตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรในพื้นที่อำเภอกุมภวาปีค่ะ ที่โรงพยาบาลห้วยเกิ้งอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะคะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม เสริมพลังและให้กำลังใจ บุคลากรหน่วยงานด้านการแพทย์แผนไทยสมุนไพรค่ะ พร้อมเป็นประธานเปิดอาคาร Wellness Center ค่ะ โดยมีนางคณิตาราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ และภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และสถาบันการศึกษาร่วมกิจกรรมค่ะ
ด้านนายแพทย์ทวีรัตน์ศรีกุลวงศ์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าสืบเนื่องจากนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขกำหนดให้มีการบริการการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานบูรณาการกับการบริการสาธารณสุขในจังหวัดเพื่อจัดบริการด้านส่งเสริมป้องกันรักษาและฟื้นฟูสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาวะที่ดี
ทางจังหวัดอุดรธานีโดยโรงพยาบาลห้วยเกิ้งอำเภอกุมภวาปีนะคะจึงได้มีการจัดตั้งศูนย์ Wellness Center ค่ะ ให้บริการตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข โดยศูนย์แห่งนี้นะคะเป็นอาคารคอนกรีต 1 ชั้น มีพื้นที่ใช้สอย 470 ตารางเมตรค่ะ ก็เปิดให้บริการการแพทย์บูรณาการนะคะ ทางด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือกถ้าใครสงสัยว่าศูนย์นี้ทำอะไรบ้างก็อย่างภาพที่ได้เห็นเลยนะคะ มีการแพทย์แผนปัจจุบันด้วยค่ะ ประกอบกับกายภาพบำบัด ทันตกรรม อาชีวเวชศาสตร์ แล้วก็เวชศาสตร์วิถีชีวิตค่ะ น่าสนใจนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปเนี่ยแนะนำเลย อาจจะเริ่มต้นด้วยง่าย ๆ อย่างการไปนวดแผนไทยการไปกดจุดคลายเส้นนะคะ
ครับ
คลายเครียดก็ได้เหมือนกัน
โดยเฉพาะออฟฟิศซินโดรมช่วยได้นะครับ
<laughs> ค่ะเราสองคนต้องเข้าคิวแล้ว
<laughs> โอเค